ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ทางการทหารที่ได้รับความสนใจอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือ Kovico KMPV Army Encyclopedia สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้ได้ถูกใช้งานในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ยานพาหนะคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรทางยุทธวิธีธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานของวิศวกรรมที่แข็งแกร่งประสิทธิภาพในสนามรบและการออกแบบภายในที่คำนึงถึงการใช้งานอย่างแท้จริง เป็นมาตรฐานใหม่สำหรับยานพาหนะยุคใหม่เพื่อการป้องกันประเทศ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อน Kovico KMPV มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแกร่ง โครงสร้างภายนอกออกแบบมาเพื่อความทนทานและความน่าเกรงขาม กระจังหน้าถูกเสริมด้วยตาข่ายเกราะพร้อมไฟหน้าเลดแบบสองดวงที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจกลางคืนและสภาพแสงน้อย ตัวถังติดตั้งระบบป้องกันกระสุน ป้องกันสะเก็ดระเบิดและวัตถุระเบิดขนาดเล็ก ความสูงจากพื้นถึงตัวรถเหมาะกับการใช้งานในภูมิประเทศที่ขรุขระ ทั้งในป่าทะเลทรายและพื้นที่ในเมืองพื้นผิวตัวรถเคลือบด้วยสีทหารแบบด้านกันแสงสะท้อนและสามารถเลือกใช้ลายพรางที่เหมาะสมกับภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ จากมุมมองด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างตัวรถแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะ Kovico KMPV ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่มีกำลังแรงสูง ประมาณ สามร้อย แรงม้า และแรงบิดมากกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้งโคลนทรายและหินระบบช่วงล่างถูกพัฒนาให้รับแรงกระแทกจากพื้นที่ขรุขระ หลุมบ่อและการปฏิบัติภารกิจที่ต้องเคลื่อนที่รวดเร็ว ระบบเบรกติดตั้งจานเบรกขนาดใหญ่ พร้อม เอ บี เอส เพื่อให้การหยุดรถมีประสิทธิภาพแม้บรรทุกหนักหรือต้องเบรกฉุกเฉิน ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบอย่างลงตัวระหว่างฟังก์ชันการรบและความสะดวกในการใช้งานโดยมีหน้าจอดิจิทัลอเนกประสงค์และแดชบอร์ดที่สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ตรวจจับกลางคืน เบาะนั่งบุด้วยวัสดุกันแรงระเบิด สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง แปด คนรวมทั้งคนขับมีระบบปรับอากาศและกรองฝุ่นเคมีที่เหมาะกับสถานการณ์ ซี บี อาร์ เอ็น สารเคมีชีวภาพรังสีและนิวเคลียร์ ภายในยังมีที่ยึดอาวุธอุปกรณ์สื่อสารและสามารถติดตั้งระบบบัญชาการภาคสนามได้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเพื่อการทหาร Kovico ก็ยังให้ความสำคัญกับการลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนเพื่อเพิ่มความสบายระหว่างการเดินทางไกล ส่วนด้านท้ายของรถมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งกำลังพลรถพยาบาลหรือยานสอดแนม โดยเฉพาะในประเทศไทยมีการติดตั้งระบบปล่อยโดรน และระบบสื่อสารภาคสนามเพื่อความพร้อมในสถานการณ์ทันที ระบบความปลอดภัยประกอบด้วยช่องหนีฉุกเฉิน ระบบดับเพลิงและเกราะใต้ท้องรถเพื่อป้องกันกับระเบิด ในด้านราคารุ่นพื้นฐานของ Kovico KMPV Army Encyclopedia สองพันยี่สิบห้า ที่จำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาทหรือราว หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ หากต้องการเพิ่มระบบพิเศษเช่นระบบสื่อสารขั้นสูงระบบโดรนหรือการป้องกัน ซี บี อาร์ เอ็น ราคาอาจเพิ่มขึ้นตามความต้องการ อย่างไรก็ตามสำหรับหน่วยงานภาครัฐหรือทหารแล้ว รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือป้อมปราการเคลื่อนที่และเป็นกำลังสนับสนุนที่ทรงพลัง